องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบครับผม Out of the Nest นะฮะ โอ้โห เป็นแอนิเมชันที่หลายคนรอคอยครับคุณมิก
ใช่ฮะ
ยิ่งใหญ่มาก ๆ ดูวอลเราด้วยนะครับ ผมจัดเต็มมาก ๆ เลยครับ เป็นเรื่องราวความสนุกนะฮะ ของแพะหนุ่มที่ต้องมาเลี้ยงลูกเจี๊ยบทั้ง เจ็ด ครับ ที่มีบุคลิกที่ต่างกันมาก ๆ เลยนะครับแอนิเมชันเนี่ยน่ารักครับ มีเรื่องราวมีข้อคิดที่ดูได้ทุกเพศทุกวัย ผลงานการสร้างของบริษัท ที แอนด์ บี Media Global Thailand ครับ เมื่อวานนะครับ รอบกาล่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีคุณพัฒนพงษ์หนูพันธ์กรรมการผู้จัดการช่อง เจ็ด HD พร้อมด้วยนักแสดงของเรานะครับ คุณยูโรยศวรรธน์เจนนี่ชยิสรา แอนน่ากลึคส์และวินนี่ ศิภัชรดา ก็ไปร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ร่วมชมภาพยนตร์ด้วยครับ
ครับผมซึ่งในงานนะครับก็จะมีมาสคอตลูกเจี๊ยบทั้ง เจ็ด ตัวครับแล้วก็อาเธอร์คนเลี้ยงแพะเนี่ยมาต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะครับซึ่งเหล่านักแสดงของเราไม่พลาดถ่ายรูปกับน้องๆนะครับผมโดยเฉพาะคุณยูโรฮะคุณยูโรยศวรรธน์ของเรานะครับผมเต้นสู้กับลูกเจี๊ยบทุกตัวเลยนะฮะ
ครับ ฮะ
คือทุกคนบอกว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเพราะว่าถือเป็นความภูมิใจที่ผลงานแอนิเมชันไทยเรื่องนี้ได้รับเลือกเป็น Annecy Selection นะครับโดยเป็นหนึ่งใน สิบสอง ภาพยนตร์แอนิเมชันในงาน Annecy International Animation Film Festival สองพันยี่สิบสี่ ครับที่ประเทศฝรั่งเศสครับผมซึ่งได้ต้าอูพิทยาร่วมพากย์เสียงตัวละครและอาเธอร์ตัวละครอาเธอร์นะครับผมและได้น้องๆวง โฟร์อีฟ ครับร่วมร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยครับ
อยากฝากจริงๆครับฝากด้วยใจเลยว่า ถ้าเราสามารถทำซอฟต์พาวเวอร์ตัวนี้เนี่ยไปสู่ระดับโลกได้แล้วเนี่ยมันจะกลับมาเป็นมูลค่ามหาศาลให้กับคนไทย ขอให้เป็นความภูมิใจของคนทั้งชาติเลยนะครับ เราร่วมกันคือไม่ใช่แค่ผม แต่จริงๆแล้วมันเป็นความร่วมมือของทุกๆคนเลยนะครับ ที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
มันเป็นมาตรฐานของ global จริง ๆ ในเรื่องของทั้งภาพทั้งบท แล้วก็ action เรื่องข้อคิดต่างๆเนี่ยมันก็ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็ก แล้วก็ทุกคนสามารถดูได้ แล้วมันเป็นอีกหนึ่งผลงานดีๆเลยของคนไทยนะครับผม
เพราะว่าตอนเด็กเคยดูเชลดอนไง เออเคยเคยดูมาก่อนแล้วก็พอเขามาทำเรื่องนี้ก็แบบว่าอุ้ยก็ภาพนู่นนั่นนี่อะไรแบบว่า ดีขึ้นจากเมื่อก่อนเยอะอะไร
น้องลูกเจี๊ยบน่ารักมากค่ะ ทั้งสีสัน ทั้ง character น้องๆ ตอนที่น้องๆยืนอยู่หน้าเวทีก็ค่ะ เยอะมากค่ะ ตอนที่ยืนถ่ายรูปคู่กับน้องก็คือ น้องเต้นไม่หยุดแล้วเราก็เลยคิดอยู่ในใจว่า เอ๊ะ เราจะต้องเต้นหรือเราจะต้องอยู่นิ่งๆ นี่คือเป็นลูกเจี๊ยบเป็นลูกเจี๊ยบอยู่ค่ะ
ถ้าเขาอย่างเงี้ย ฮะ
แล้วเขาเป็นลูกเจี๊ยบแล้วเขาไปทางอื่นได้ไง
ไม่มันเป็นไม่ไม่ไม่เป็นอาเธอร์แล้ว เป็นไก่ดีกว่า
เป็นกำลังใจให้ดีกว่า แล้วคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะไประดับโลกเลย
เป็นเจี๊ยบนี้
โอ้ยคุณ คุณ คุณตามเขาไปด้วยเหรอ
เนี่ยผมกำลังบินผมจะเป็นไก่ <laughs> ผมเป็นลูกเจี๊ยบแล้วผมก็จะกำลังบินอยู่
กลับมาก่อน
มาก่อนนะเอาเป็นว่าไปชมกันได้นะครับผม
โอ้โห ครับ
วันที่ ห้า กันยายนนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
โอ้โห จัดเต็มกันไปเลยนะครับผม
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.